สวัสดีครับพี่น้อง ต้น ปลายฝนต้นหนาว เข้าสู่ฤดูกาลปลูกอ้อยแล้วครับ วันนี้พาพี่น้องเขาให้อ้อยครับผมปลูกอ้อยครับ ใส่รถปลูกได้ครับพี่น้อง ใส่รถปลูกครับผมประหยัดคนงาน คนงานสามคนปลูกได้สบายได้ครับผม ลองปลูกมาแล้วครับผมสวยงาม ปลูกมาแต่พุ่นนะครับผมปลาอ้อยนะครับ ปลูกมาหอดนี้ ให้แปลงนี่สิบไร่ครับผมพี่น้อง พุ่นนะครับเง่าหอดต้นไม้พุ่นนะครับผมต้นไม้สูงพุ่นครับ นี่เตรียมดินไว้ครับผม ก่อนจะปลูกอ้อยต้องเตรียมดินไว้แบบนี้ครับ เตรียมเตรียมไว้แบบนี้ ใส่รถปลูกครับพี่น้อง รถปลูก ประหยัดแรงงานครับผมประหยัดคนงาน เบิ่งวิธีการครับ ปลูกกะสียกล่อง ใส่ปุ๋ยกบ ไปเรียบร้อยในเที่ยวเดียวเลยครับผม สะดวกสบาย สีด้วยยก ไปแบบนิ่มๆครับผม ลงวิธีปลูกครับ ข้างล่างยกร่องไปสิครับผมใส่คนปอนสองคน จับเสียบจับเสียบครับผม ข้างหลังใส่ปุ๋ยไว้พร้อมครับผมกระโพงเป็นกระโพง ใส่ปุ๋ยไว้พร้อมเลยโขบไปพร้อมเลยครับผม เนี่ย สวยงามครับ มันสิเรียบ ประหยัดคนงานครับผม หัวงานต้องใส่คนสามนะครับผม เนี่ย ถอยเก็บเก็บหัวงานไปนำครับผม เก็บหัวงานไปพร้อม ลักษณะครับผม ไปแบบนี้แหละครับผมเรื่อยๆก่อนสองคนสามสามก็คนขับครับ รับจ้างปลูกครับพี่น้อง ไร่ละเก้าร้อยครับเบ็ดเสร็จเลย ไร่ละเก้าร้อย แต่แรงงานสามคนครับ นี่ครับผมหัวงาน ก็ใส่คนเก็บบ่ครับผมยามนั้น พอแต่ตายมันติดรั้วครับผม ติดรั้วต้องใส่คนสามคนเก็บเอาครับผมมันสิโผล่แบบนี้ โผล่เป็นแบบนี้ครับ ไร่ละเก้าร้อยสิบไร่ เก้าพัน มือหนึ่งเสร็จครับผมสิบไร่ เสร็จเสร็จอยู่ครับผมมือละสิบไร่ปลูกได้อยู่ รถปลูกนี่ครับผม เบ็ดเสร็จ เกิดดีครับผมใช้รถปลูกนี่ เกิดดีกว่า อีกวิธีหนึ่งครับผม พันอ้อยมาเป็นลำสิบสิบล้อเลยครับผมเอาสิบล้อแก่มาเลยครับ มีแต่พันอ้อยเลยครับผมแก่ยัง นานี่เป็นนากิจการปลูกอ้อยครับผม ปลูกอ้อยปลูกมันกันนะครับ รีบเร่ง ปลูกอ้อยแล้วก็เสยใส่เกี่ยวเขาครับผมหมด เกี่ยวเขา เกี่ยวเขาก็มีแต่รถเกี่ยวครับผมสมัยคุมื้อนี้บ่ได้ใช้คนเกี่ยวคือสมัยก่อนนะครับผมเอารถเกี่ยว เสียบน้ำแต่บ่ทันครับผม พันอ้อยเบิดแล้ว เปลืองอยู่เลยครับพี่น้องพันอ้อย สุดคล้องพอดีครับผมพันอ้อยเบิด เดี๋ยวพันอ้อยครับมัน นี่ครับผมจะมีลูกกิ่งอยู่ข้างหลัง สำหรับ เฮ็ดให้มันนั่นครับผม ทับ ให้มันแบน ลูกกิ่งทับ ยามมาแก่มาหยังมันก็ง่ายครับผมยามมาเสียหญ้า ก็สิมีกระโพง ใส่ปุ๋ยครับผมข้างหลังเนี่ย นี่ลูกหมุนหมุน มันเป็น เป็นเกลียวคือน้องสีนะครับผม เอามีดปุ๋ยลงมาในกระโปรงทั้งสองข้างครับ อยู่ในนี่ก็จะเป็นปุ๋ย นี่ครับผมใส่ปุ๋ยไว้ สะดวกสบายครับผม พันอ้อยก็มาว่างมีนี่ นี่ครับผมเดี๋ยวห้อยปอน ปอนใส่แบบนี้ครับผม เอา พันอ้อยเสียบลงเสียบลงครับผมสองหู นี่ครับผม ลักษณะมัน ลูกกิ่งนี่ก็จะเป็นแนว แนวอันนั้น ฟ้องต่อไปครับผมมันจะมีแนวคือลูกกิ่งนี่จะกิ่งครับ ข้างหน้าจะเป็นหัวหมูแบบนี้ครับผม หัวหมูสำหรับยกร่อง ยกร่อง ยกร่องบัดนี้พันออกเสียบลงไปเสียบลงไปมันจะมีแนวตัดครับผมที่ได้ตัด นี่ครับผมผานน้อยๆนี่คือกบข้างหลังครับผมนี่ หยอดปุ๋ยลงแล้วก็กบเลยครับผมมันจะมีทั้งสองข้างนะครับ ผานน้อยๆนี่ครับผม กบ สะดวกสบายแห้งครับผม มันก็เป็นคล้ายๆแบบเดียวกันนะครับผมมันจะปลูกมันคู่มือนี่ เป็นคล้ายๆคือปลูกอ้อยเนี่ยแหละครับผม ยกคู่ขึ้นมาก็เสียบปั๊บเสียบปั๊บเสียบปั๊บคือกันครับผมหยอดปุ๋ยไว้พร้อม พันอ้อยพุ่นนะครับผมไปเทิงรถสิบล้อพุ่น อยู่ไกลหลายถอยลงมาครับ เปลืองเติบด้วยครับพี่น้องพันอ้อย เป็นรถสิบล้อนี่ที่พ่อว่าผมว่าจะบ่พ่อว่าครับ ผมว่าบ่พ่อครับ สิบล้อนี่สิบล้อหนึ่ง ให้สิบไร่ครับผม นั่นครับกำลังถอยลงมา นี่แหละครับผมวิธีการก็สิประมาณนี้ครับผมปลูกอ้อย แล้วก็แบกพันธุ์มามาใส่แล้วครับผมบัด ถอยมาใส่แบบนี้ครับผมขึ้นง่ายๆเลยครับ รถสิบล้อสูงเด้ บ่ได้ปีนยากครับผม บรรยากาศปลายฝนต้นหนาวครับผมสิเป็นแบบนี้แหละครับผมเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวฝนคือคือฝนสิตกนี่ครับ ยามมาเช้าผันหนาวหนาว คนที่ว่าเป็นไข้เป็นหนาวกันดีๆก็ย้อนนี่แหละครับผมอากาศมันเปลี่ยนในมือเดียวกัน ตอนเช้าหนาวสวยมาแน่ก็ร้อน ร้อนเทิงจีฝนเทิงฝนคือฝนสิตกนี่ครับ บรรยากาศปลายฝนต้นหนาวสิเป็นแบบนี้ นำเลี้ยงพันอ้อยใส่ครับผมบัดนี้ เต็มสองขางเลยครับพี่น้อง เสียบสองขางสองฝั่ง เฮ็ดจั่งซี้ล่ะครับผม ไปเรื่อยๆ ถึงฤดูกาลเนาะผมหางานให้เจ้าของเฮ็ด <laughs> เพราะบ่ว่าง ดีกว่าอยู่ซื่อๆครับ รับจ้าง ปลูกอ้อยไปครับผม อ้อยสายพันธุ์ขอนแก่นครับผมขอนแก่นสามน้ำหนักดีเลยครับ เดี๋ยวนี้คนนิยมปลูกแต่สายพันธุ์นี้แหละครับ
เกิดดี
มันเกิดดี
เกิดไว้ คนเลยมักพันธุ์นี้
เกิดดีเกิดอันนั้นบ่ได้สามยากเนาะ
ครับยังไม่เคยได้สาม
บ่ค่อยได้สาม
เที่ยงเนี่ยสามเนี่ย
ขอนแก่นนี่เกิดดีครับผมยังแต่ใส่รถปลูกที่แห้งเกิดดีครับ
โอ้ตายตายตาย
ถึงฤดูกาลครับผม
ลูกน้องทั้งลูกน้องไหม
ปลูกอ้อยแล้วก็จะเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวแล้วก็จะตัดอ้อย หมุนเวียนกันอยู่สิล่ะครับ ตัดอ้อยแล้วก็จะว่า ได้พักอยู่บ่กี่เดือน
ผู้ดูผู้มันบ้านนอก
ดูผู้มันอยู่บ่ได้ผู้ดูผู้มันอยู่บ่ได้ จังซี่ล่ะครับผม เพราะอ้อยนี่แหละครับผมซึ่งปลูกนี่พอใหญ่ขึ้นมาส่ำหนึ่งนี่ก็ได้มาเสียหญ้าได้ครับบัดนี้ สิหมุนเวียนกันอยู่จั่งซี้ล่ะครับผมทั้งมันทั้งอ้อยครับเฮ็ดแบบเดียวกัน มันก็ มันน้อยก็จะได้เข้าไปตุ้มไปเสียหญ้าใส่ปุ๋ยครับ ปลูกอ้อยก็ดีเนี่ยราคาดีครับผมบางปีสองปีมานี่ราคาดีอยู่ครับผมถือว่าใช้ได้เลย มันก็คือสิผ่านไปแล้วครับผมคือสิบ่กลับขึ้นมาอีกแล้ว มันนี่เคยขึ้นถึงสี่บาทพุ่นเด้ครับพี่น้อง ประวัติศาสตร์เด้ครับผมของราคามัน เดี๋ยวนี้มาอยู่ที่สองบาทแล้วครับ สองบาท ย่ำมันเต็มล้านเนี่ยเขาเจ้าก็ ลงบาทนี้เดี๋ยวบาทเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทเก้าสิบอยู่ประมาณนี้ครับ มันขาล้านเนี่ยเขาก็ขึ้นสองบาท คันได้สองบาทก็ถือว่าดีแล้วครับผม ปลูกมันก็ได้ พอเหลือค่าปุ๋ยอยู่ครับ วิธีการปลูกอ้อยก็สิประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปเบิ่ง เพิ่น ตัดพันธุ์ครับผมบัดนี้ ตัดพันธุ์อ้อยครับผม
เออ เต็มเลย
นี่ครับผม เต็มเต็มรถนี่พันธุ์อ้อยบ่พอเด้ครับผมสิบไร่ เต็มลำรถนี่ครับผม เปลืองเติบอยู่ครับ เนี่ยครับผมใส่ไปเต็มเต็มสินะครับ เต็มเต็มที่ ไปกลับสองเที่ยวก็จะเบิดครับผมพันอ้อยถือว่าเปลืองเติบครับ ไปเบิ่ง พี่น้องเพิ่นตัดลำตัดพันธุ์ครับผมบัดนี้ แต่ดีประหยัดแรงงานครับผมเฮ็ดอยู่สามคนนี่สิล่ะครับผม รับจ้างเหมารายละ เก้าร้อยบาทครับ อันนั้นเพิ่นมาส่งเสบียงบ่
เดี๋ยวเบาๆ
นี่ครับผมเจ้าของไร่มาครับผม เอาอาหารเสริมมาส่ง ผลครับผมปุ๋ย
ฮะ
เป็นซี่เคมีบ่ครับนี่สูตรนี่
ค่ะ
ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยรอบแรกครับผมนี่คือปุ๋ยรอบแรก
แต่เบิ้งเนี้ยแต่เบิ้งเนี้ย แล้วมันไปตัดต่อแต่เบิ้งเนี้ยของเจ้าของ
<laughs> ให้แปลงนี่สิบไร่ครับ ต่อไปพาไปเบิงเพิ่นตัดพันธุ์ครับผมบัดนี้ สิบไร่ก็หลายเติบเลยครับพี่น้อง ไปเบิงเพิ่นตัดพันธุ์ครับ นี่ครับผมหลังจากไปเบิง วิธีปลูกมาแล้วครับผมวิธีตัดลำครับผมตัดพันธุ์ตัดพันธุ์อ้อยครับผมบัดนี้ นี่เป็นลักษณะแบบนี้ครับผม นี่คือตัดพันธุ์อ้อยครับผม อ้อยสายพันธุ์ขอนแก่นครับขอนแก่นสามน้ำหนักดีเลยครับผม ตัดเหมาครับผมพี่น้องตัด ลำ ตัดมัดมัดละห้าบาทครับ เป็นมัดมัดละห้าบาทห้าบาทครับผมผู้พผู้เพิ่นเจียงพูนครับผมแนมเห็นบ่ครับพี่น้อง เพิ่นออกนาไปพุ่นนะครับผม สางใบไปพร้อมครับ วิธีตัดก็ตัดแบบนี้นะครับผม นี่คือตัดพันธุ์อ้อยครับ ตัดพันธุ์อ้อยโอ้อ้อยงาม ลำยาวครับผม อยู่ในอ่าวนี่จะปลูกอ้อยเบิดครับผม เป็นอ้อยซะส่วนมากครับผม แนมสุดลูกหูลูกตามีแต่อ้อยเลยครับพี่น้อง นี่พุ่นผู้เพิ่นมาอยู่ทงอยู่ทาครับ เฮ็ดเถียงนาไว้เพิ่น เอางัวมาเลี้ยงครับผมงัวมีโตงามครับพี่น้อง เพิ่นงัวเพิ่นครับ คอกงัวก็อยู่หน้าอยู่ทงครับผมเฮ็ดเถียงนาไว้อย่างดี นี่คือวิธีตัดพันธุ์ครับผม ปลูกอ้อยก็จะมีประมาณนี้แหละครับผมตัดพันธุ์แล้วไปปลูก ใส่รถปลูกครับสมัยคู่มือนี่ สะดวกสบาย ใส่รถปลูก มือนึงก็จะได้อยู่ครับผมสามสิบไร่นี่ครับผมปลูกเอารถปลูกนี่ แรงงานประหยัดแรงงานครับผมแรงงานสาม สามคน ตามที่เห็นนั่นแหละครับผม อู้นครับผมนี่มาแต่ไกลๆพุ่นครับพี่น้อง พันอ้อย ตัดพันอ้อยครับผมนี่คือวิธีตัดพันอ้อย โอเคครับพี่น้องขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เด้อครับผมขอบคุณในหลายที่มาเบิ่งมาชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยครับผม ขอบคุณในหลายสวัสดีครับ